มันประทับใจมากค่ะบอกไม่ถูก ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าพืชเป็นยังไงมันสวยมากค่ะคือประทับใจใบใหญ่ใบกว้างใบเขาสมบูรณ์
ใบเขาสมบูรณ์ใช่ไหมครับเอาละครับผมมาถามตรงนี้เลยพาดกันมาที่ว่าสูตรใหม่ของบริษัท
ใช่
World Class Innovation เนี่ยนะครับได้ทำสามเกลอสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่มาเรานำมาใช้ตอนไหนครับ
ตอนมกราค่ะฉีดใต้ท้องกิ่งเพื่อกระตุ้นตาดอก
มาฉีดใต้ท้องกิ่ง
ใช่
มกราปี68นี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเผอิญสูตรใหม่เข้ามาแล้วทำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตาดอกของเรากับต้นพืชของเราครับ
ใช่ ดอกเยอะมากออกมาที่เห็นเลยค่ะ
นี่ใช้พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเห็นตาดอกอย่างนี้
เปิดตาดอกประมาณ4 ครั้งได้ค่ะ
4 ครั้ง
ดอกเขาสวยมากดอกเขาอวบก้านยาวดอกสวยจริงๆค่ะ
โอ้ครับแล้วมันมีกี่รุ่นครับผมเห็นไปเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับบางอันก็บานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ดอกเขาสมบูรณ์มาก มันคือสารอาหารในสามเกลอเวอร์เพนนะเขาครบถ้วนก็ออกมา3 รุ่นค่ะ
นี่ที่เราเห็นนี่ ดอกบานแล้วก็มีถูกไหมครับที่กำลังจะบานก็มีออกมาใหม่ก็มีเพิ่งแตกตาดอกก็มีถูกไหมครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนี่ถือว่าอาหารครบ
ค่ะ ครบ
ถูกไหมครับอาหารครบถ้วน
ค่ะ
แล้วก็ขนาดนี้ทางใต้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาบอกว่าฝนเดือดมากเลยนะครับฝนตกมากน้ำชุ่มมากเลยอย่างเนี้ยมันมีผลต่อ ต้นพืชของเราอย่างไรครับ
มีผลค่ะเพราะว่าต้นพืชของเราจะดูดน้ำขึ้นไปเยอะแต่สามเกลอเวอร์เพนของเราเอาอยู่ค่ะดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวหางแย้ยังปกติค่ะ